สวัสดีครับเฮียไช้พารวยมาอีกแล้วครับผมวันนี้ผม จะมาบอกว่า จ่ายประกันรถยนต์ยังไงให้ได้เงินคืนนี่ครับผม เอามาเป็นเคสตัวอย่างครับผม ภาพหลังผมนะครับอันนี้คือพี่เปิ้ลนะครับผมพี่เปิ้ลนะครับผมได้เข้ามาทำที่อ่า แชปแอป แอป Shop_Genix นะครับผมอ่าแล้วก็ได้จ่ายค่าประกันรถยนต์นะครับผ่านแอปนี้ครับผม ค่าประกันของพี่เปิ้ลนะครับผมแกต้องจ่ายอยู่ประมาณปีละ ห้าหมื่นเก้าพัน ครับผมแต่พอแกจ่ายผ่านแอป Shop_Genix นะครับผม ได้ส่วนลดอีกครับผมเหลือประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นครับผม ยัง ยังไม่พอครับวันนี้ผม นอกจากจ่ายผ่านแอป Shop_Genix แล้วและส่วนแรกครับผมยังได้คะแนนคืนกลับมาเป็นเงินอีกนะครับผม คะแนนที่ได้จากการจ่ายประกันรถยนต์นี้ก็ได้ประมาณนี่ครับผมตามนี้ครับผมหนึ่งแสนหกหมื่น หกพัน คะแนนนะครับผมโอ้โห ถ้ากดออกมาเป็นเงินเนี่ย ได้เกือบ สองพัน บาทเลยนะครับ แบบนี้ครับผมคุณคิดว่า มันคุ้มค่าไหมครับผมมันสามารถช่วยคุณเนี่ยลดรายจ่าย ได้ไหมครับ นี่ครับผม แบบจ่ายแบบนี้ครับจ่ายแล้วได้เงินคืนจ่ายแล้วได้ cashback กลับคืนมาทำให้เราสามารถช่วยเราในการลดค่าใช้จ่ายให้เราเราได้ครับผมจากที่เราจ่าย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 และก็จ่ายแต่ไม่ได้คืนกลับมาแต่วันนี้เราเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ จากธรรมดา มาจ่ายผ่านแอปที่ชื่อ Shop_Genix และคุณจะได้ cashback เงินคืนกลับมาแบบนี้คุณว่า ดีไหมครับ อ่าถ้าใครว่าดีนะครับผมสนใจอยากจะสมัครแอปนี้เอาไปใช้ขอบอกครับผมตอนนี้ครับผมแอปนี้นะครับผมสมัครฟรีนะครับผมและพิเศษสำหรับ จะสิ้นปีก่อนปีใหม่นี้ครับผมทางแอป Shop_Genix ครับผมก็มีโปรพิเศษให้สำหรับใครครับผมที่จะสมัครแอปนี้ใหม่นะครับผม เมื่อคุณสมัครโหลดแอปนี้ทันที คุณจะได้ พิเศษสามร้อยคะแนนทันทีเลยครับเย้ครับผมนี่เป็นของขวัญจาก Shop App ที่ครับผมจากท่าน ซี อี โอ ธนานะครับผมที่เขามอบให้สำหรับของขวัญปีใหม่นะครับผมอ่า ถ้าใครสนใจฟังแล้วอยากแอปเอาไปใช้แล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งอ่า ลิงก์สมัครลงทะเบียนไว้ด้านล่างตรงคอมเมนต์นะครับผม สนใจก็สมัครได้เลยหรือถ้าสงสัยอะไรก็เดี๋ยวผมจะทิ้งอ่า ไลน์ ไอ ดี เอาไว้ให้คุณเข้ามาสอบถามหรือคุยคุยกับผมได้อีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้ครับผมอย่าลืมมาใช้จ่ายกันที่แอป Shop_Genix ครับสวัสดีครับเย้เฮียไช้พารวยเย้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 